เก่งลายพรางประกาศข่าวดีหายป่วยโควิด สิบเก้า แล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เหล่าบรรดาโซเชียลต่างส่งกำลังใจเมื่อเก่งลายพรางนั้นได้เข้าพิธีหมั้นกับแฟนสาวน้องจอยไปหมาดๆแต่หลังจากนั้นเก่งลายพรางก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าภรรยาสาวหน้าคมอย่างน้องจอยต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะกำลังตั้งท้องและในเวลาต่อมาเก่งลายพรางเองก็แจ้งข่าวว่าตนเองก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นเดียวกันและต้องบอกว่าทำเอาโลกออนไลน์ใจชื้นกันเป็นแถวเมื่อล่าสุดเก่งลายพรางประกาศข่าวดีหายป่วยจากโควิด สิบเก้า แล้วโดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความผ่านทางโซเชียลว่าหายแล้วนะครับผมปลอดภัยหายห่วงขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวกลับไปสนุกแน่รอติดตามได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ